อาจารย์มั่นทันว่าใจอีภาษาษาเดียวเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นชาติใดภาษาใดเพียงความรู้คือใจนี่ท่านท่าน,น,นเรียกว,ว่าเป็นภาษาเดียวความนึกออกมานี่เข้าใจเวลาใช้ออกมาทางคำพูด ต้องแยกเป็นภาษานั้นภาษานี้ไม่ค่อยเข้าใจกันความรู้สึกภายในจิตใจมันเหมือนเหมือนกันทำกับใจ,จึึเข้ากันได้าสนิทเพราะทำก็ไม่ได้เป็นภาษาของ,ขอ,ง,ขอ,งอะไรทำก็คือภาษาของใจทำอยู่กับใจความสุขความทุกข์อยู่กับใจ การทําให้สุขหรือให้ทุกเกิดขึ้นก็ใจเป็นผู้คิดขึ้นมาผลที่ปรากฏขึ้นเป็นสุขเป็นทุกข์ใจเป็นผู้รับรู้เป็นผู้รับภาระในผลนองตนที่คิดขึ้นมาใจกับธรรมจินเข้ากันได้สนิทไม่ว่าจะเป็นชาติใดภาษาใดก็ตามเรื่องธรรมกับ นั้นเข้ากันได้โดยกันทั้งนั้นเพราะใจกับธรรมเป็นของคู่ควรกันอยู่แล้วใจนี้คือแกนหรือแก่นของสกลร่างกายเราเป็นแกนอันหนึ่งซึ่งเป็นของแข็งหรือเป็นของเป็นสาระสําคัญที่มีอยู่ในร่างกายของเหล่านี้ได้แก่ใจนี้เป็นหลักใหญ่ อาการที่เกิดขึ้นจากใจเป็่นความคิดความปรุงก็เกิดแล้วดับเกิดแล้วดนักความหมายถึงความกระเพื่อมของใจกระเพื่อมขึ้นมาก็ปรุงความหมายเกี่ยวกับการคาดการอะไรท่านหมายถึงสัญญายาวไปก็เป็นสัญญาสั้นก็เป็นสังขารญญาคือปรุงแคบนั่นเป็นสังขารสัญญาคือความหมายมีความ ความหมายความจำริญญาณหมายถึงการรับรู้ในขณะที่สิ่งภายนอกเข้ามาสัมผัสเช่นตากับหูสัมผัสกันเกิดความรู้ขึ้นมาเป็นต้นเหล่านี้มีการเกิดการหนับอยู่ประจำตัวของเขาเองท่านจะเรียกว่าขันแต่ละแต่ละหมวดแต่ละกองรวมแล้วเรียกว่าขัน แปลว่ากองหรือแปลว่าหมดมีการเกิดการหนักดูอย่างนั้นเป็นประจำแม้พระคีนาศพท่านก็มีอาการเหล่านี้เช่นเดียวกันกับสามัญชน,นทั่วทั่วไปเป็นแต่เพียงว่าขันลงท่านเป็นขันล้วนๆไม่มีกิเลสเป็นเครื่องบังคับบัญชาหรือให้ทำนั้นปรุงนี้คิดนั้นเป็นขันคิดโดยธรรมชาติของมันเอง เรียกว่าเป็นอิสระของขันโดยต้อมีอะไรมาบังคับให้คิดนั่นให้ปรุงอย่างนี้เหมือนอย่างจิตสามัญชน,ท,นทั่วๆไปหรือเหมือนอย่างขันสามัญชน,ท,นทั่วๆไปถ้าเราจะเทียบแล้วก็ขันของสามัญชน,ท,นทั่วๆไปก็เหมือนนักโทษที่ถูกบังคับบัญชาอยู่ตลอดเวลาความคิดความปรุงความสําคัญมั่นหมายต่างๆ เหล่างนี้ล้วนแวดตั้งแต่มีผู้บังคับบัญชาออกมาให้คิดอย่างนั้นให้ปรุงอย่างนี้ให้สําคัญมั่นหมายนั้นอย่างนั้นอย่างนี้เรื่องของกิเลสเป็นนายหัวหน้าบังคับบัญชาขันเหล่านี้ให้แสดงตัวขึ้นมาส่วนพระกีณาศพค,คือพระอรหันต์ท่านท่านไม่มีปรุงก็ปรุงธรรมดา พอปรุงแล้วก็ดับไปธรรมดาไม่มีเชื้อต่อไม่ยืดเยื้อ,อไม่กดท่วงจิตใจเพราะไม่มีอะไรบังคับเหมือนดังขันที่มีที่เลสปกครองหรือมีที่เลสเป็นหัวหน้านีผิดกันที่ตรงนี้แต่ความปรุงนั้นะ่ะเหมือนเหมือนกัน ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นอนิจจังคือความไม่เที่ยงความแปรสภาพของแต่ละขันละขันมีประจำตนด้วยกันนับแต่รูปประขันคือกายของเราเวทนาขันและแต่ความสุขความทุกข์ความเฉยเยนี่ก็เกิดดับเกิดดับสัญญาสังขานยินญาณมีเกิดมีดับประจำตนอยู่ตลอดไปส่วนความรู้จริงๆที่เป็นรากฐานแห่ง,งความรู้ที่เกิดดับเกิดดับนี้นั้น ไม่ดับเราจะพูดว่าจิตนี้ดับไม่ได้เราจะพูดว่าจิต,น,จจตนี้เกิดไม่ได้เพราะฉะนั้นจิตที่บริสุทธิ์แล้วจึงหมดปัญหาในเรื่องเกิดเรื่องตายที่เกี่ยวกับเรื่องถานเรื่องขันไปที่กำเนิดเกิดที่นั่นทีน่นี่แสดงตัวอันเป็นอันหยาบออกมาจนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตนแล้นั้นจึงไม่มีสำหรับจิตตร,รงที่บริสุทธิ์แล้ว แต่ถ้าไม่บริสุทธิ์ก็ภูนิเนี่ะไปแสดงเช่นนั้นไม่ใช่อะไรคือจิตดวงที่ไม่ตายนี่แหละอันนี้ไม่ไม่ตายเสียพระนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนโลกจะพ่ออย่างยิ่งคือโลกมนุษย์เราผู้ที่รู้ดีรู้ชั่วรู้บาปรู้บุญคุณโทษต่างๆ และรู้วิธีการที่จะแก้ไขดัดแปลงหรือส่งเสริมได้เข้าใจในภาษาของธรรมที่ท่านแสดงท่านจึงได้ประกาศสอนโลกมนุษย์เป็นสำคัญกว่าโลกดื่นเพื่อจะได้พยายามดัดแปลงหรือแก้ไขสิ่งที่เห็นว่าไม่เกิดประโยชน์และเป็นโทษอีกด,ด้วยออกจากจิตใจกายวาจา จะสอนให้พยายามบำรุงส่งเสริมความดีที่พอมีอยู่บ้างแล้วหรือมีอยู่แล้วและที่ยังไม่มีให้มีให้เกิดขึ้นสิ่งที่มีแล้วบำรุงรักษาให้เจริญเพื่อเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจให้มีความชุ่มเย็นมีความสงบสุขมีหลักมีเกณฑ์ด้วยคุณธรรมคือความดีอันนี้ หากได้เคลื่อนย้ายจากธาตุจากขันธ์อันเป็นปัจจุบันนี้ไปสู่สถานที่ใดพบใดชาติใดก็าตามจิตที่มีความดีเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงอยู่เสมอย่อมเป็นจิตที่ดีไปก็ไปดีแม้จะเกิดก็เกิดดีอยู่ก็อยู่ดีมีความสุขเรื่อยๆไปอย่างนั้นจนกว่าว่าจิตนี้จะมีกำลังสามารถ คืออำนาจมาสนามปัญญาไปต้องผ่านที่สร้างมาโดยลำดับลำดานับตั้งแต่อดีตมาโดยลำดับจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ต่อเนื่องกันไปเป็นลำดับเห็นเมื่อวานนี้เป็นอดีตสําหรับวันนี้วันนี้เป็นอดีตสาหรับวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันที่เราได้สร้างความดีมาด้วยกันทั้งนั้นแล้วหนุนกันไปเป็นลำดับลำดับจนกระทั่งสิทนี้มีกลังกล้าสามารถเพราะอ,อำนาจของความดีนี้เป็นเครื่องสนับสนุนแล้วผ่านพ้นไปได้ คำว่าสมมุติใดๆคือการเกิดการตายดังที่เป็นมาแล้วจะปรเกดในพบที่ละเอียดขนาดไหนก็าตามซึ่งเป็นเรื่องของสมมุติแสงอยู่นั้นจึงไม่มีผ่านไปหมดโดยประการทั้งปวงนี่ได้แต่จิตพระรหัต์ท่านจิตพระพุทธเจ้าพูดถึงเรื่องนี้ก็ยังมีเรื่องพะวังคีสั พระวังคีสะท่านเจ่งมากตั้งแต่ท่านเป็นคารวาสใครตายก็ตามเป็นอะไรจะว่าเป็นหมอดูหรือเป็นอะไรก็พูดไม่ถนัดคงเก่งทางไสยศาสตร์นะแต่ภาษาปฏิจุบันใครตายนี่เขาเอามาให้เคาะกระโหลกทีรษะป๊อกป๊อกป๊กป๊กปกำหนดดูทราบมานี่ไปเกิดที่ไหน,น อันนั้นไปเกิดที่นั่นเช่นไปเกิดน่ะเ,เป็นสัตว์นรกก็บอกเกิดในนรกก็ก็บอกไปสวรรค์ก็บอกจะเป็นสัตว์เดรัจฉานจะเป็นเป็ดเ,เป็นผีอะไรบอกหมดไม่มีอัดมีอันบอกได้ทั้งนั้นขอให้ไข้อกระโหลกศรีรษะของคนผู้ตายนั้นก็แล้วกันน,นี้คือพอไปถึงพระพุทธเจ้าท่านก็เอาศรีรษะพะอหาหันไม้เคาะ อาลองเคาะที่นี่ไปเกิดที่ไหนเคาะแล้วก็ฟังเงียบเคาะแล้วฟังเงียบคิดแล้วเงียบกวน,นอะไรเงียบไม่ปรากฏว่า,วาเจ้าของของกระโหลกศีษานี้ไปเกิดที่ไหนจนเก็บพูดอย่างกลงไปลงมาว่าไม่ทราบที่เกิดอ,อันนี้วางไ้ทีแรกอ่าทวังศีษานี้ว่าตัวเก่งเฉลียวฉลาด จะไปแข่งกับพู้ริจ้านะนรัะคุณง่ายๆแต่เวลาไปถึงพู้รจ้าแล้วพระองค์เอาก็ะโหลกศรีรษะก็าอาหารมาให้เคาะเลยมาติดตรงนี้นี้ก็อยากจะเรียนต่อถ้าเรียนได้แล้วก็จะวิเศษวิโสมากถ้ารู้นี้แล้วอาา่าให้เรียนคำนักพู้ริจ้านั่นแหละที่นี่สอนวิธีให้สอนวิชาให้ให้เคาะกระโหลกนี้ได้เข้าใจนะสอนวิชาวิชาธรรมนี่ประตปฏิบัติไปปฏิบัติไปเลย เนพวัวงศีรษะเร็อสาเร็จอรหันขึ้นมาใช่หมเลยไม่สนใจจะ,ะเคาะศรีรษะใครนอกจากเคาะศรีรษะเจ้าของรู้แจ้งชัดเจนแล้วหมดปัญหาไปเลยนี่เรียกว่าเคาะศรีรษะที่ถูกต้องนี่แล้วยกถึงยกเรื่องจิตที่ไม่เกิดขึ้นมากระโหลกศรีรษะของท่านถูกบริสุทธิ์แล้วมาเคาะก็ไม่รู้เรื่องจะเกิดที่ไหนทั้งที่พรศีรษะจะอ่จะอ,อนเก่งมาก นี่เป็นอย่างนี้จิตที่บริสุทธิ์แล้วหาที่เกิดไม่ได้ซึ่งพระโคติกะก็เหมือนกันอันนี้ขนน้าเป็นคติอยู่ไม่น้อยทา่านจะบำเพ็ญสมณธรรมเจริญแล้วขึ้นไปโดยลำดับลำดับแล้วเสื่อมลงจเจริญแล้วเสื่อมลงฟังว่าหกขนขนที่เจ็ดนี่ มีคนโคนมาเชือดคอตัวเองเลียอกเสียใจแต่ท่านก็เป็นพระหันในวาระสุดท้ายอันนี้เราย่อเลยอันนี้พวกพญามารก็มาตามค้นหาอินญาณของท่านค่ะูดปราสาเราก็เรียกว่าตลกเมฆเลยการขุดการค้นไม่เจอ พระพุทธเจ้าท่านรับสั่งมาว่าการที่จะค้นหาสิญญาของพระโคติกะคือบุตรของเราซึ่งเป็นผู้สําเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วโดยประการทั้งปวงนั้นจะขุดจะค้นจะพิจารณาเท่าไหร่ก็ไม่เจอคือว่ามันหมดวิสัยของสมมุิแล้วจะเจออย่างไงมันเลยวิสัยของมนุษย์ที่จะค้นให้เจอนี่ท่านเรียกว่าเป็นสิ่งที่สุดวิสัยสําหรับคนมีวิเดชที่จะไปทราบจิตของพระอรหันต์ท่านนั้น ในวงสมมุติทั้งหมดไม่มีผู้ใดจะสามารถตามวิถีจิตของพระอรหันต์ท่านได้เพราะท่านนอกสมมุติไปแล้วเนี่ยจะเป็นจิตเหมือนกันก็ตามเราพิจารณาดูจิตของเราที่กําลังล้มลงุกคลุกคลานอยู่เวลานี้ก็ตา่างเมื่อได้ถูกชำระเข้าไปโดยสม่ำเสมอไม่หยุดไม่ถอยไม่ละความเพียรแล้วจะค่อยละเอียดไปละเอียดไปละเอียดถึงที่สุด ความละเอียดก็หมดไปเพราะความละเอียดนั้นก็เป็นสมมุติเหลือแต่ธรรมชาติทองทั้งแท่งหรือทมทั้งดวงที่เรียกว่าจิตบริสุทธิ์แล้วก็หมดปัญหาอีกเช่นเดียวกันก็เป็นกายเป็นจิตประเสริฐเช่นเดียวกับจิตของท่านผู้ค้นไปแล้วนั้นเพราะจิตนี้มันเหมือนเหมือนกันหมดไม่นิยมว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายอันนี้เป็นเพศหรือเป็นส่วนสมมติอันหนึ่งต่างหาก ส่วนจิตนั้นไม่ไม่ได้นิยมว่าเป็นหญิงเป็นชายความสามารถในอานยธรรมจึงมีได้ทั้งหญิงทั้งชายและที่จะสามารถให้บรรลุทมขั้นต่างๆได้จนกระทั่งถึงมิมุติหลุดพ้นไปได้ก็เป็นไปได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายไม่มีการไม่มีกฎตเตฑ์จะบังคับกันได้ขอแต่ความสามารถอำนาจวาสนาของตนพอแล้วเป็นอันว่าผ่านไปได้ด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราจรึงควรพยายามอบรมจริตใจของเราอย่างน้อยก็ให้มีความสงบเย็นแต่ด้วยทำบทใดก็ตามซึ่งเป็นธรรมที่จะกล่อมให้จิตมีความสงบและปรากฏเป็นความร่มเย็นเป็นสุขขึ้นมาภายในจิตใจเพึ่งนำทำบทนั้นมาเป็นเครื่องกำกับมาเป็นเครื่องพึ่งพิงเป็นเครื่องยึดของจิตเช่นอนาปานัสติซึ่ง เป็นกรรมฐานสําคัญบทหนึ่งในวงปฏิบัติทั้งหลายรู้สึกอนาปานสติจะเป็นธรรมที่ถูกกับจริตนิสัยของคนเป็นจำนวนมากกว่าธรรมบทอื่นนำเข้ามาประ,ประพกอปพิบัติภายในจิตใจของเราให้ได้รับความสงบเย็นเมื่อใจเริ่มสงบเราก็จะเริ่มเห็นสาระ ของใจหรือเราจะเริ่มเห็นใจว่าเป็นอะไรเป็นอย่างไรใจอันแท้จริงนั้นคืออะไรเป็นอะไรเป็นอย่างไรก็คือความที่รวมกระแสของตัวเองเข้ามาสู่จุดเดียวเป็นความรู้ล้วนๆอยู่ภายในตัวนั่นแหละท่านเรียกว่าจิตความรวมตัวเข้ามาของจิตนี้รวมเข้ามาตามขั้น ตามความสามารถตามความละเอียดของจิตตามขั้นภูมิจิตที่มีความละเอียดเป็นลําดับ้าจิตทั้งหยาบรวมตัวเข้ามาก็จะสามารถทราบได้เหมือนกันว่าว่านี่คือจิตและละเอียดเข้าไปความทราบว่าจิตนี้เราก็ทราบแล้วแต่ทราบว่าความละเอียดลลงไปอีกมาจิตนี้ละเอียดจิตนี้ผ่องใสจิตนี้สงบยิ่ง ินี้เป็นของอัศจรรย์ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยลำดับลำดับลำดับนะในจิตดวงเดียวนี่นะการชาระการอบรมเพื่อความสงบการพิจารณาค้นฟ้าแก้ไขสิ่งที่กัดขรองภายในจิตใจด้วยปัญญาซึ่งเป็นวิธีที่จะทำํำให้ก้าวหน้าหรือจะทําให้ถึงความจริงของจิตอันแท้จริงได้โดยลำดับลำดับด้วยการทำดังที่กล่าวมาน,นี้ ใครจะอยากขนาดไหนก็อยากเถอะถ้าลงความเขียนในพยายามฝึกต่อกันอยู่เสมอด้วยความอุตสาห์พยายามของเราแล้วความอยากนั่นจะมันจะค่อยหมดไปหมดไปความละเอียดจะค่อยปรากฏขึ้นมาเพราะการกระทำเพราะการบำเพ็ญของเราจนกระทั่งถึงสามารถผ่านพ้นไปได้เช่นเดียวกันหมดไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายในขณะที่เรายังไม่สามารถที่จะทําอย่างนั้นได้เราก็ไม่ต้องเดือดร้อนพนานจิตใจ ปล้อยทำใจของเราได้ให้ให้มีหลักมีเกณฑ์เป็นที่ยึดเป็นที่พึ่งตนเองได้ส่วนสกลนาการนี้เราก็พึ่งเข้ามาแล้วตั้งแต่วันเกิดทราบด้วยได้ด้วยกันถ้าอยู่การนอนถ้าขับถ่ายถ้าทำการทํางานมาหาเรื yeah. ่องสิทั้งชายเขาทั้งเขาชายเราทั้งเขาบังคับเราทั้งเราบังคับเขามันอยู่ด้วยกันนั่นแหละบังคับเขาให้ทํางานแล้วเขาก็บังคับเราทุกเนี่ย แล้วว่า,วาไงแล้วเจ็บนั้นปวดนี่ก giving, ็ต้องไปหาอยู่ค้ายาของเขานั่นแหละเป็นคนเจ็บแล้วเขาเนี่ยมันผู้หาอยู่ค้ายาเงินทองก็ของกับเขานะหามาอะไรอะไรหมุนกันไปหมุนกันมา่างนี้เลยไม่ทราบว่าใครเป็นใหญ่กว่าใครท่าขันกับเรามันเราบังคับเขาได้ชั่วการแล้วเขาก็บังคับเราได้ตลอดการเจ็บไข้ได้ปวดการหิวการกระหายการอยากหลับอยากนอนล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของทุกข์ขึ้นบังคับเราเท่านั้น เขาบังคับเราอยู่ทุกด้านแต่เราบังคับเขาได้เพียงเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นในการที่ควรอย่างนี้ที่เราจะบังคับให้พาเขาภาวนาเอา้าทําลงไปเมื่อธาตุขันยังปกติอยู่ควรจะหนักเบามากน้อยอย่างไรเราก็ทําลงไปแต่ธาตุขันไม่ปกติธาตุขันเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ต้องรู้ความหนักความเบาของธาตุขันเรื่องใจให้เป็นความเพียรอยู่ภายในตนเองเป็นสิ่งสําคัญมากเราก็ย่นเข้ามาจุดนี้ อาศัยเข้ามามากแล้วเวลานี้มันชำนุดจุดสงกว่าเต์สามันชำนุดอันไหนที่ควรจะใช้ได้อันไหนที่มีความสามารถภายในตนเองคือจิตใจเราก็ให้เล่นอยู่ภายในใจของเรานี่ไม่ขาดผลไม่ขาดประโยชน์ให้ใจมีหลักมีเกณฑ์ดูมีหลักตายก็มีหลักเกิดที่ไหนก็มีหลักอันดีเป็นที่พึงพอใจเพราะคําว่าบุญแล้วไม่ผิดความคาดความหมายไม่ผิดหลัง ต้องเป็นสิ่งที่พึงใจทั้งนั้นจึงเรียกว่าบุญคือความสุขที่โลกต้องการด้วยกันไม่มีใครใครอิ่มพอก็คือความสุขนี้แหละจะเป็นสุขทางในก็าตามเป็นสิ่งที่สารโลกต้องกันแพาพอย่างยิ่งสุขภา,ายในจิตใจซึ่งจะเกิดขึ้นเพราะการทําพุญง,งามความดีเป็นลําดับลาดับมีภาวนาเป็นต้นนี่เป็นความสุขอันเป็นแก่นหรือเป็นสาระสําคัญภา,ายในจิตใจเขาห้พากันบําเพ็ญในเวลา ร่างกายฤทธาขันนันเป็นประยู่นี้เมื่อถึงอาวาสานอย่่งท,ทีแล้วมันหมดวิสัยด้วยกันนั่นแหละจะทําได้ยังไงมันสุดวิสัยแล้วจะทําได้มากน้อยต้องหยุดในเวลานั้นเรียกว่าหยุดงานพักงานกันแล้วโน่นพบใหม่ต่อไปนคือควรจะทําได้แล้วก็ทําหากผ่านประสียิมันก็หมดปัญหาโดยประการทั้งปวงไม่มีอะไรที่มาเกี่ยวข้องยุ่งเหยิงต่อไปเนี่ยมีพูดถึงเรื่องจิตจิตเป็นหลักใหญ่ ที่จะพาเราไปดีไปชั่วไปสุขไปทุกก็คือจิตไม่ใช่อื่นใดที่จะพาให้เป็นไปคําว่ากรรมว่าเวรมันก็อยู่ที่จิตเป็นผู้เคยสร้างเอาไว้ตนจะจําได้หรือไม่ได้ก็ตามแต่เชื่อของมันที่มีอยู่ภายในจิตใจนั้นนั้นก็ปิดว้าไม่อยู่มันเป็นประไดของมันเราก็ยอมรับมันไปตามหลักกรรมนั้นแต่เราจะไปตําหนิมันก็เราเมื่อเราทําลงไปแล้วเราจะไปตำหนิยังไ,ไ,ไงม,มือเขียนก็ต้องมือลบ ยอมลัดกันไปเรื่องของกรรมมันเป็นมันจนกระทั่งม,มันพ้นไปได้มันก็หมดปัญหาการแสดงธรรมก็เอาเสียงแค่นี้ต่อไปท่านปรรยาอธิบายให้ท่าน,าน,าานมนี้ฟัง